สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาชวนเล่นเกม ตีป้อม Mobile Legends Bang Bang
ช่วงที่แอดมินเล่นเป็นช่วงที่มีตัวละครใหม่ เข้ามา แม่นางบูเช็กเทียนจักรพรรดินีหญิงของจีน ถ้าแอดมินจำไม่ผิด ก็จะมีกิจกรรมแจกตัวฟรี หรือซื้อเอาในร้านค้าก็ได้
เล่นตัวนี้ครั้งแรกไม่รู้อะไรเลย skill อะไรก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าเป็นสายเวท หรือ mage เลนกลาง
ลองเล่นดูละกัน มีคนไทยมาเล่นด้วย <laughs> ไม่ไก่ก็เกรียน ต้องลุ้นเอา ส่วนแอดมินติดธงญี่ปุ่นอีกคือ 18 บวก
โอเค ทุกคนรู้หน้าที่ ไม่มีใครแย่งเลนใคร น่ารักมากๆ
เสียงเกมเบาไปหน่อย ผิดพลาดทางเทคนิค มาถึงก็ออกรองเท้าก่อนเลย สายเวทแอดมินชอบออกรองเท้าฟื้นฟูมานาคู่สีฟ้า จะได้ใช้ skill เวทได้รัวๆ ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆ
My legacy, be it glory or infamy, is for
เล่นครั้งแรกรักษาระยะหน่อย อย่าเพิ่งห้าว เจอน้องนาน่าด้วย สายเวทตีเร็ว บุมแมลงระยะไกล skill ติดตัว ตุยฮาวเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้ง
Petty court squabbles.
ส่วนตัวเรา skill แรก ล็อกเป้ายิงทิศทางเดียวรัวๆ skill ยิงได้ใจมาก skill 2 สร้างวงเวทนกไฟ กดโจมตีได้ 2 ครั้ง skill 3 เป็น ulti stun ทั้ง map แต่ความแม่นยำต่ำเอาไว้ลง ulti ช่วยเพื่อนที่กำลังบวก หรือกดเพื่อเปิดตำแหน่งทีมตรงข้าม
Plucked from the
มันป่าตรงกลาง map เหมือนช่วย buff HP แอดมินไม่ได้อ่านคู่มือ แค่รู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น
โอโอ ทีมเราแจก First Blood ซะแล้ว
Rule with strength and conviction. Blossom with grace and compassion. An enemy has been slain. My crown gleams not with heavenly light, but with the faith of my people. My legacy,
มีคนมาฟาร์มใกล้ๆเรา
infamy, is for history to decide.
Divine will! My crown gleams not with heavenly light, but with the faith of my people.
สนับสนุนเพื่อนยิงรัวๆ ตามล่าป่าฝั่งตรงข้าม ซ่านักหรอ
กลับไปหาน้องนาน่าที่เลนกลาง เมื่อก่อนเป็นตัวเมนของแอดมินเลยนะ น้องนาน่าแอดมินรู้จักทุกรูขุมขน
นั่นไง พอตุยได้ใช้ชีวิตที่สองหนีไปแล้ว
ดีว่า skill ulti แอดมินมีพอดี 555
Imperial Phoenix! Divine will!
พี่ดาบล่อบอกให้ตีเต่า <laughs> ไหนไปดูเลนล่างหน่อยสิ
And conviction. Blossom with grace and compassion. Divine will! Imperial Phoenix! Attack the turtle! Divine will! At times
ตีเต่าจะได้ buff barrier แหม ทีมตรงข้ามก็จ้องเซตหยอแอดมิน
Kneel before your empress. Divine will!
ไปดูเขาหน่อย วานาบีเหลือเกิน ดาบโล่ทีมเราเหมือนจะอ่อนๆ เล่นไม่เป็น
My will shall not be challenged. The throne is but a symbol. My right to rule transcends petty court squabbles. My strategy spans no refuge from my wrath!
ป่าคนไทยเป็นงาน น่าจะคนไทยจริงๆ แล้ว เล่นเกรียนแบบนี้ <laughs> เฮ้
With each step, I pave a path untrodden, forging a legacy that shall echo through the ages.
ฝ่ายโน้นมีเวทซับมาเสริม ตัวดูด HP ส่วนไฟเตอร์ก็ถึกแถมเด้งเลือด ถ้าเขาออกของต้านเวท เราจบเลย ฮ่าฮ่า ยิงยังไงเข้า ถามก่อน
แหม ตรงกลางน้องนาน่าก็ไม่มีใครรับมือ จะทิ้งเลนล่าง พี่ดาบโล่ก็อ่อนเหลือเกิน โดนรุมกินโต๊ะตุยแน่นอน
Initiate retreat!
Divine will! The Phoenix Reigns! Your team Imperial Spree!
เดินกลับไปช่วยเลนล่างอีก เป็นเมจต้องอดทน แบกสองเลน <laughs> ฮ่าฮ่า
พี่ดาบโล่สู่ขิดตามคาด ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่นางบูเช็กเทียนจะกวาดให้ราบเป็นหน้ากอง เลนบนสู้ๆ
ตาต้องคอยดู minimap ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน หรือทีมเราอยู่ตรงไหน
ออกเกราะเด้งเลือดหน่อยดีกว่า จะได้ถึกๆ มีแรงยิงเวทสนับสนุนทีม
But with the faith of my people. Divine will! Request backup! The enemy has slain the turtle. Double kill.
ศัตรูเงียบๆ ลง skill ulti เปิดแผนที่เช็คตำแหน่งหน่อย
Unstoppable! Imperial Phoenix! You destroyed a turret! Killing spree! My legacy, be it glory or infamy, is for history to decide.
ตัวนี้ดันเลนอย่างมันเลย ยิงรัวเป็นปืนกลอน ป้อมปืนเดินได้ชัดๆ มี skill ติดตัว ผลักศัตรูที่เข้าถึงตัวให้กระเด็นออกไปหนึ่งครั้ง
Flooded with memories of yesteryear.
ไปให้สุด ดันให้สุด ไม่เห็นมีใครมาขวางเลย เหงา ฮ่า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 
With each step, I pave
พูดถึงโจโฉ โจโฉก็มา ตุยยากจริง
through the ages.
วิ่ง วิ่ง มันมาแล้ววู้
Imperial Phoenix!
เกราะหนา เด้งเลือดด้วย น่าจะออกกันเวทมาแล้ว
นั่นไง
Heaven
ฝากไว้ก่อนเถิดโอนล้าน
Godlike!
ออก barrier ไฟเพิ่มต้องกันซะหน่อย
ชนะแล้วยังไม่กลับบ่อ ไปฮิวเลือด
Unstoppable! Double kill!
ข้ากลับมาจากขุมนรก เพื่อแก้แค้นแล้ว ความอาฆาต level max
Eternal.
Go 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 ไปรุมกระตืบมัน
Divine will!
Your team destroyed a turret. Divine will. Kneel before your
แยกไปช่วยกลางหน่อย ล่างมาเยอะเกินไปแล้ว
Godlike. Launch attack. Imperial Phoenix. Double kill. No refuge from my wrath. Team destroyed a turret. Launch attack. Has been slain. Our turret has been destroyed. Attack the Lord.
ไอไป ไปตีหลอก
Request backup. The throne is but a symbol. My right to rule transcends
ต้องคอยคุมโซนบนกันฝ่ายตรงข้ามมา แย่งตีหลอด เช็คพุ่มดูว่ามีใครแอบอยู่ไหม
Strength and conviction. Blossom with
โอเค สำเร็จ เก็บกวาดพวกที่เหลือ
Such futility. Yet like a
ป้อมตรงนี้พังแล้ว โอกาสชนะก็มากขึ้น วัดใจไปเลย
You have slain an enemy. That is the price. Initiate retreat. Divine will. Imperial Phoenix.
เลนกลางเหมือนจะแย่แฮะ
ไปช่วยดันเลนซะหน่อย เมจดันเลนมันเหนื่อย
An enemy has been slain. Double kill.
ฟาร์ม buff ฟ้าฟื้นฟูมาแน่
At times I lay awake at night, flooded with memories of yesteryear, of old friends. Imperial Phoenix! Launch attack! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Shut down.
แหม เก่งเหลือเกิน พี่โคตรถึกได้เวลาแก้แค้นแล้ว
No refuge from my wrath! Divine will! Answer for your transgression. Your team destroyed a turret.
หนีไปไหนล่ะพี่วัว เวทสองตัวนี่ก็เกะกะจริง
Initiate retreat. Killing spree. Insolence! My will shall not be challenged. You have slain an enemy. I grant you a noble burial. Kneel before your empress.
พระเอกโผล่มาแล้ว นึกว่าจะกลัวเหรอ ฮ่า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 
Your sentence is death. Imperial Phoenix! The Phoenix Reigns! Plucked from the finest highest bloom.
ว้าย วิ่ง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 น่ากลัวจังเลย
Divine Will! Imperial Phoenix! No refuge from my wrath! My legacy, be it glory or infamy, is for history to decide. Answer for your transgression.
หาจังหวะตัดกำลัง มัวมันงานนี่ละของถนัด
Imperial Phoenix!
ไล่ตอนสุดชีวิต อย่าหวังว่าจะได้วาร์ปกลับบ้านแบบสบายๆ
The Phoenix Reigns! Imperial Phoenix! Divine Will! Launch attack! My strategy spans centuries for those I silently guard. Divine Will! Initiate retreat! Kneel before your emperor. Initiate retreat! Imperial Phoenix! Witness the wrath of the Imperial Phoenix! Shut down! An enemy has been slain. With each step,
เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด
untrodden, forging a legacy that shall echo through the ages. No refuge from my wrath! An enemy has been slain. Imperial Phoenix! Unstoppable! Initiate retreat! Insolence! My will shall not be challenged.
The throne is but a symbol. My right to rule transcends petty squabbles.
ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดขออภัย คลิปนี้บรรยายด้วยเสียง AI สวัสดีค่ะ